นายครับ
ว่าไงครับ
รถเก๋งรถครอบครัวผ่อนถูกๆ หกพัน บาทสักคันให้หน่อย
จากผู้ดีอังกฤษ
ฮะ
ผู้ดีอังกฤษ
ผู้ดีเอาผู้ดีอังกฤษเลยบ่
นี่ไง
เบนซ์เหรอพพี่จะให้เบนซ์ผมเลยเหรอ
คล้ายๆอยู่ตัว M เหมือนกัน
อ๋อตัว M
อันนั้น Mercedes-Benz แต่อันนี้เป็น
อ่าอันนี้
เอ็ม จี
เอ็ม จี เบนซ์
เอ็ม จี นะนะ
<laughs> เอา
โลโก้สัญลักษณ์คล้ายๆกันอยู่มี iSmart พร้อม
โอ้โห
นะคันนี้เห็นตั้งกันสี่กว่ามั้ง
สี่กว่า
เออแต่มาซื้อเดี๋ยวผมขายให้สามกว่าพอ
สามกว่า
ใครดูคลิปนี้
คันนี้มีซันรูฟนะพี่
เออก็เมื่อกี้กูก็จำไม่ได้แล้วกูก็มั่วๆไปมันจะมีคันละสามแสนกับคันละสี่แสนอันนี้น่าจะสี่แสนกว่า
อ่า ครับ ครับ สี่แสนกว่า
แต่ไม่เป็นไร
ครับ
ไหนๆแล้วยุ่งยากจำยาก
อ่า
สามแสนกว่าเท่ากันไปเลย
สามแสนกว่า โอ้โห
นะ
โคตรสุดครับผม
มาคันนี้นะเป็นตัวท็อปมี
เอ็มจี
iSmart
อ่า เบาะปรับไฟฟ้า
ดูเบาะภายใน multifunction
อันนี้มีซันรูฟด้วยนะ
นี่ออกห้างนี่เกือบล้านมั้ง
มีซันรูฟด้วย
เออ ออกห้างนี่เกือบล้านนะคันนี้
เปิด เปิดยังไงเนี่ย โอ้ มันต้องสตาร์ทรถก่อน
เออ ออกห้างเกือบล้านคันนี้
ออกห้างเกือบล้าน
ใช่
บิ๊กสแก้วขายอยู่สามแสน
เออ
ปาด
ขายแบบไม่เอาพวกอ่ะ
โอ้โห
เออพวกจะขายอะไรกูไม่รู้กูจะขายราคาเนี่ยกูจะไปละ เฮ้ยเปิดยากจังวะอ้าวได้ละ
ห้องเครื่องอย่างใส
อ่าอันนี้นะครับ
หัวนงหัวน็อตร่องแก้มฝากระโปรงเดิมหมดครับ
เดิมหมดนะครับอันนี้ห้องเครื่องโล่งๆเลยนี่
พี่ สามแสนจริงอ่ะ
จริงดิ
มันมีซันรูฟนะพี่
เออก็ขายเท่านี้แหละรถใหม่ไปเช็คเลยเกือบล้าน
เมอร์เซเดสเบนซ์
ในฉบับผู้ดีอังกฤษ
ผู้ดีอังกฤษ
อืม
รถครอบครัวเจ
มึงนี่นะกูก็ต้องมานั่งต่อให้มึงมึงอยู่ดีมึงก็เปิดหัวมาเมอร์ซิเดสเบนซ์
<laughs> ชอบก็เป็นคนไปเรื่อยอ่ะ
เออไอ้เหี้ยเอามามาดู
เออ <laughs> เออ
นี่ช่องแอร์นี่ยังกับเบนซ์เลยเนี่ยบอกเลยเนี่ยนะ
อืม
นี่แอร์แบ็กมีพร้อม
ครับผม
เออ
ไม่ขี้เหร่นะ ระบบไฟฟ้านะ
อืม
อ่า ออปชั่นจัดเต็มอีก
เอามาดู มาดูข้างหลังก่อนนั่งกันสบายไหม
ไม่ขี้เหร่นะ ไม่ขี้เหร่
เอากูลองนั่งให้ดูเลย
สบายตัวไหมครับพี่
สบาย
ติดขาไหม
ก็อันนี้มันเลื่อนมาสุดอะก็ถือว่าปกตินะเนี่ย
อ่า
เวลาคนนั่งก็นั่งประมาณนี้เห็นป่ะ
ครับ
เหลืออยู่
อ่า
ก็ถือว่าโอเค ขึ้นลงก็ โอเคนะไม่ไม่ยาก
อืม เก็บของก็ได้เยอะนะข้างหลัง
อ่าดูข้างหลังนี่เก็บของเยอะป่ะ ไอ้เนี่ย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 นะเบิกคนไม่รู้กดอย่างนี้นะ
อ่า
จะงัดปุ๊บผลักปั๊บเลย
ครับ อืม เฮ้ยกว้างนะ ข้างหลังกว้างมาก เก็บของได้เยอะ
นี่กว้าง
อืม สวยงาม
พอได้ไหม
หกพันได้ไหมพี่
ก็ก็รถสามแสนกว่าหกพันก็จะได้นะ เออ
ก็สวยเลย
นี่ชุดแต่ง
ท่อคู่อีก
ชุดแต่งรอบคันเลยคันนี้
โอ้ เลขสวยนะ
เออ นะใครสนใจ เอ็ม จี นี้ปีอะไรเนี่ย
ปี ยี่สิบ
สิบแปดยี่สิบ
ครับผม
ประมาณนี้เนาะ
ใช่ครับ
อ่ะใครสนใจ เอ็ม จี อันนี้มันตัวอะไรวะเนี่ย เอช เอส หรือ Z
เอ็มจีแซด เอส
กูชอบสับสน แซด เอส
แซด เอ กับ เอช เอส
เอช เอช
อ่า
อ่านะ แซด เอส นะครับใครสนใจนะรถใหม่เกือบล้าน
ครับผม
วันนี้ขายสามแสนกว่า
ครับ
กว่าเท่าไหร่เดี๋ยวค่อยว่ากัน
ครับ
นะขอให้ทักเข้ามาเดี๋ยวมีราคาพิเศษให้
แมนเผื่อใครสนใจก็สะกิดเข้ามา
อืมนะโอเคครับฝากไว้ด้วยครับกับบิ๊กสระแก้วนะครับรถแท้คนแท้นะครับเป็นเจ้าของเดียวกับ Honda ประดิษฐ์มอเตอร์นะครับเป็นเจ้าของปั๊มให้คนสั่งลุยซ่อนน้องจัดเต็มมั่งมีสีสุขครับสวัสดีครับ